ครับผมก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผม Mr. IH นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำมะพร้าวไร้กะลาครับ มะพร้าวไร้กะลาทำยังไงกันบ้างทำแบบไหนครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมโอเคครับ กี่ขั้นตอนก็มาดูกันเลยนะครับ โอเค เริ่มเลย อันดับแรกให้ตัดหัวครับ ก็ทำที่โต๊ะนะครับ ก็รอให้ตังแบบนี้นะครับ แล้วก็เลาะ ออกมาเลย นี่เลย ง่ายนะครับ ทำการเลาะจนถึงกะลาของมันนะครับนี่ครับ กะลานะครับ ต่อเรื่อยๆ โอเคกะลา ทลายแล้ว แล้วก็ทำการเลาะข้างๆนะครับ ให้มันถึงเปลือกข้างในของเขานะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหม เห็นเนาะเราให้เป็นเนื้อข้างในนะครับ โอเคครับทีนี้เราลอกได้เลยลอกได้ประมาณนี้นะครับ
Okay.
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้ มีดตัวนี้ครับเขาเรียกว่ามีดเขาควาย นี่นะฮะ เราเอามาทำการแทง เยอะนะครับ เลย โอเค เลยนะครับ นี่ครับ แทงวันนี้นะครับแทงไปเรื่อยๆนะครับ ได้แล้วครับ สวยงามมาก นะครับสวยงามมากเลยครับ เห็นไหม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอามีดตัวนี้มา
มีดมาปาดเปลือกที่ติดเหลือข้างๆออกให้หมดเลยนะครับ ทำมะพร้าวไร้กะลาไม่ยากหรอกครับ แค่มีมีด ใหญ่อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีมีดเล็กอันหนึ่ง แล้วก็มีมีดเขาควายนะครับ ก็สามารถทำม มะพร้าวไร้กะลาได้แล้วครับ
บอกว่ามะพร้าวร้านนี้หอมหวานอร่อยมาก ถ้าใครสนใจจะมาแวะมาซื้อก็ ออกมาที่ลาดกระบังเลยนะครับ ตรงทางเขาหมู่บ้าน อะไรพี่ไทยสมุทรนะครับหมู่บ้านไทยสมุทร ลาดกระบังซอย12นะครับ อ๋อซอย16ครับ โอเค ครับ ต่อมาเราให้แท่งยอดตรงนี้ครับ แบบนี้เลยนะครับ ดูเลยนะครับ แทงเข้าไปลึกๆเลยครับ โอเค ลึกเลยประมาณนี้นะฮะ ทำการ แทงเลาะไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆ เร็วๆนะครับ เลาะไปทั่วไหมครับ ทั่วไหมครับ ไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ ไม่ยากครับ ใครๆก็ทำได้ เรียกว่ามะพร้าวไร้กะลา หวานหอมอร่อยครับมะพร้าวหอมนะครับต้องใช้มะพร้าวหอมเท่านั้น ง่ายๆครับมะพร้าวไร้กะลา ตรวจดูก่อนว่ามัน ข้างในมันขาดหรือยัง เจาะดูไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อย ดูว่ามันจะขาด เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับสวยไหมครับ เนาะได้ลักษณะนี้ เราจะมาทำการใส่ถ้วยกันนะครับ ถ้วยมาแล้ว ว้าว สวยมากเลยครับโอ้โหสุดยอดขาวสะอาดสวยมากเลย นี่นะครับ สวยจริงๆเลยครับผม สวยมากเลย เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ ทำมะพร้าวไร้กะลาครับใครๆก็ทำได้นะครับโอเคนะ ใส่เข้าไป เดิม นี่นะครับ สุดยอด